และคลิปนี้เราก็จะมาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ดูไปคือมาย้อนกลับมาตรงจุดเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่ง ซึ่ง บางคนก็อาจจะงงจะย้อนอะไรนักหนาก็นี่แหละค่ะ ย้อนไปย้อนมาอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรเล่นนะคะ ย้อนมา 3-4 ปีแล้ว ก็ย้อนกันต่อไปค่ะ ค่ะภาพด้านล่างนี้ก็คือวันที่มาตามน้องตามค้นหากันเนาะก็มีทั้งสุนัขตำรวจบาบาบานะคะแล้วป้าส้มก็ได้บอกเพื่อนสุนัขตำรวจของป้าส้มไปแล้วด้วยนะคะว่า เดินตามคนร้ายมาถึงตรงไหนคนร้ายพักน้องไว้ตรงไหนและหลังจากนั้นคนร้ายก็ออกไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้แซวเล่นหลอกๆไม่แซวทนายเขาเล่นเฉยๆค่ะ
นำตัวน้องมาส่งนะครับเพราะตอนนั้น มันก็วุ่นวายกันไปหมดแล้วไม่รู้ใครเป็นใครครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ซึ่งถ้าตรงนี้นะคะก็คือหายปุ๊บเข้าไปแล้วก็จะเป็นพวกป่าไผ่กอไผ่เป็นทางลัดชายป่าที่พ่อแบมเห็นชายปริศนาไว้นั่นแหละค่ะมันจะเป็นจุดเชื่อมโยงกันนะคะ นี่ก็คือภาพกว้างๆนะคะถัดก็คงแถวๆนั้นเห็นไหมคะที่หนูคาดว่านั่นแหละค่ะก็คืออาจจะเป็นเส้นทางลัดเลาะป่าคือก็สายตาคือมองไปเห็นแบบ คนเขาอ้างว่าเป็นชายปริศนานั่นแหละเห็นชายปริศนาแถวๆพงไผ่บริเวณนั้นมันสามารถเป็นจุดเชื่อมโยงไปยังจุดพบเสียชีวิตของน้องได้นะคะ นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกเนี่ยค่ะคือพี่สาวนอนหันหลังแล้วน้องก็นั่งเล่นตรงต้นมะม่วงจำเลยก็จะลัดล้อแล้วมาโผล่ตรงนั้นแหละค่ะตรงที่เห็นไหมคะแล้วก็กวักมือเรียกแอบอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
คนนี้เนี่ย
เห็นบอกว่า อายุประมาณสักเกือบจะ50เนี่ยนะฮะแม่ก็พยายามจะวิ่งตาม
อย่างที่บอกนะคะพอสมมติว่าน้องเดินมาหาแล้วก็จะฟุบเข้ามาแล้วมันจะมาโผล่ตรงท้ายสวนยางตรงที่พ่อแบมมองไปจากหลังบ้านแล้วก็จะเห็นนั่นแหละค่ะ
จากบ้านมองไปถึงตีนเขาครับแต่มันผ่านป่ายางใช่ไหมต้องผ่านป่ายาง ป่ายาง ช่วงกี่โมง ช่วง9 โมง 9 โมงประมาณ 9 โมง
สร้าง แต่พยานก็ไม่ได้บอกนะคะว่า ไม่เห็นคนแปลกหน้าก็อาจจะเห็นคนที่หน้าคุ้นก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็คิดเองเล่นๆนะคะ
จากการสืบสวนที่ผ่านมา
แต่ลุงก็บอกว่าเขาไปจับ GPS อยู่
9 โมงเราไปจับ GPS อยู่ไหนกับแม่น้องชมพู่ไหนตอนนี้ 11ไหนผมว่า
แต่ก็ได้ยินก็เห็นมีเพื่อนบ้านก็บอกว่าก็เห็นแกไปกรีดยางด้วย
คือมายืนคุยตรงนี้แต่แกบอกว่า
9 โมงประมาณ9 โมง 10 นาที
แล้วพอมาถึงตรงเนี้ยพี่ๆงงกันไหมคะ อย่างที่บอกไงคะ คือมันจะสับสนวุ่นวายไปหมด คือมันก็จะแย้งว่า 9:22 มันไม่ได้เจอพ่อแบม แต่พ่อแบมก็ยืนยัน คือมันก็เลยทำให้แบบสับสนขัดแย้งวุ่นวายไปหมด ถ้าคนไล่แบบ ไล่ดี คือแบบว่าฟังแบบคือจะเอา ถ้าฟังแล้วไม่แยกไม่แยะไม่เชื่อมต่อเหตุการณ์มันก็จะสลับไปสลับมาสรุปแล้วก็คือมีการเจอกันจริงๆ ช่วงน่าจะ9 โมงนี่แหละค่ะ คือพ่อแบมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเจอตรงนั่นแหละค่ะ ตรงสวนยางแล้วก็กรีดยางอยู่ ถึงแม้ว่าคือจะมาให้ออกสื่ออาจจะสลับบ้างไปมาเพื่อสับหลอกอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็คือยังยืนยันคำให้การเดิมคือ9 โมงได้เจอลุงตรงสวนยางนะคะ
ตัวน้องขึ้นไปปล่อยทิ้งไว้ตรงจุดที่พบแหวนครับที่ห่างจากสวนยางพาราฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลขึ้นไปฮะจากการสืบสวนที่ผ่านมาครับมีการนำสุนัขตำรวจของหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมค้นหาพยานหลักฐานก็พบบอกว่าสุนัขตำรวจของ3หน่วยงานรวมไปถึงปลาส้มหมาของน้องชมพู่เนี่ยครับได้ดมกลิ่นจากบ้านพักแล้วไปหยุดตรงจุดที่พบแหวนทั้ง 3-4 ตัวที่ว่านี้เลยฮะ
ซึ่งวันแรกๆเราไม่แน่ใจว่าคือ เขาได้พานำน้องเนี่ยขึ้นไปเลยไหมหรือว่าอาจจะไปซุกซ่อนตรงแถวๆไหนก่อนเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่แน่ใจว่ามีใครเห็นหรือไม่คือมีการย้ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพื่อป้องกันการที่แบบชาวบ้านอาจจะมาหาเจอก็ต้องเป็นที่ที่เขาแบบคิดว่าคนน่าจะหาไม่เจอแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนร้ายคนนี้น่าจะชำนาญภูเขาเป็นพิเศษด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะคือเรื่องที่เขากังวลก็คือเรื่องเวลาอย่างที่เขาบอกอะค่ะ เรื่องความคิดกังวลเกี่ยวกับเรื่องเวลามาตลอดชัดแบบพยายามที่จะทำเวลาที่เหมือนว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องอะนะคะยังไม่พอนะคะนอกจากจะกังวลเรื่องเวลาที่จะใครเห็นไหมอะไรไหม นอกจากนั้น
แล้วว่าใครที่เข้าหาน้องได้แล้วน้องแบบจะไม่ร้องไม่โวยวายอะไรยังไงก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันก็คือคนในครอบครัวของชมพู่นั่นแหละถูกไหมบ้านที่จะเข้าใกล้ชมพู่แล้วชมพู่เนี่ยจะไม่ร้องห่มร้องไห้แต่อย่างที่บอกผบ.ตร.ท่านก็เผื่อแนวทางไว้ว่ามันอาจจะมีการบังคับกันก็ได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูญาติเนี่ยนะฮะในวงกรอบที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่
ซึ่งถ้าบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดมันก็ค่อนข้างกว้างอะนะคะก็ไล่เรียงตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่สดิ้งพี่สาวก็ใช่น้าตายน้าฝนน้าเสริมตาชาญยายสมควรรวมไปถึงลุงพลกับป้าแตนทุกคนเนี่ยเข้าถึงตัวน้องชมพู่ได้หมดเลย
ทั้งหมดนี้คือ3คำถามที่ผบ.ตร.ท่านไม่ขอตอบจนกว่าหลักฐานท่านจะมั่นใจ
จากการทำงานมา4 เดือนรายละเอียดก็มีมากนะครับ แต่ว่าจากเหตุผลที่ว่าเนี่ยนะครับเราก็เลยสรุป ว่าคดีนี้เนี่ย เป็นการตั้งข้อหาว่า พรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต และข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายและอำพรางศพนะครับหลักๆประมาณนี้แต่ผู้กระทำผิดถึงขณะนี้เนี่ย เรายังไม่มีพยานหลักฐานฟังพอที่จะ ออกหมายจับหรือดำเนินคดีกับใครได้ นะครับแม้ว่าจะได้มีความพยายามรวบรวมพยานหลักฐานมาถึง4 เดือนก็ตาม แต่เดิมที่เคยวางแผนไว้นะครับในการทำงานสืบสวนสอบสวน เราถึงวันนี้นะครับ ก็ปรากฏมีเหตุผลความจำเป็นที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมในบางส่วน นะครับท่านอาจจะเคยถามผมว่าเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งความต้องการความคาดหวังเดิมเนี่ย 100% นั้นเราครบไปแล้ว แต่วันนี้มันมีเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำเพิ่มเติม นะเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่ได้ยุติ แล้วถามว่ามันจะยุติไปเมื่อไหร่ นะครับมันมีอายุความ 20 ปี แม้ว่าตามระเบียบตำรวจ ถ้าไม่สามารถดำเนินคดีกับใครได้ ภายใน1 ปีภายใน1 ปี สำนวนการสอบสวนพนักงานสอบสวนต้องส่งให้พนักงานอัยการ ในเป็นระเบียบตำรวจนะครับไม่ได้เป็นกฎหมาย แต่ว่า ถ้ามีพยานหลักฐาน ที่เราสามารถจะดำเนินคดีกับใครได้นะครับเรามีอายุความถึง 20 ปี แล้วเรื่องการสืบสวน ก็จะทำไปเท่าที่เราสามารถจะแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ นะครับก็ขอให้เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการเลิกไม่ใช่ นะครับแต่จังหวะเวลาหรือการทำงานมีผ่อนมีเบามีหนักมีเร็ว แล้วแต่เหตุผลความจำเป็น นะครับเราขอยืนยันว่าเราดำเนินการไปตามหลักกฎหมาย ดำเนินการไปตามมาตรฐาน ของ กระบวนการยุติธรรมนะครับในทางสากลด้วย ขอให้มั่นใจนะครับถึงแม้ว่าจะดูว่า ถึงวันนี้ยังตอบคำถามพี่น้องประชาชนไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้าย แต่อย่างน้อยก็ยืนยันนะครับว่าเรายังไม่ละเลิกความพยายามที่จะทำงาน ภายใต้ หลักการยึดถือที่ว่าเราทำตามกฎกติกา ไม่มีนอกเหนือไปจากนี้ครับ
แล้วเนี่ยสถานะของลุงพลเนี่ยณตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
ก็ยืนยันคำตอบเดิมเรายังไม่ได้ตั้งข้อหาใคร ในทางกฎหมายคนที่ไม่มีข้อหาก็คือไม่มีข้อหานะครับก็เป็นผู้บริสุทธิ์เรียนแค่บอกได้ว่าเรายังไม่ได้ตั้งข้อหาใคร
ที่ติดตามนะครับ อย่างวันนี้ ซึ่งผมได้ยินจากตัวท่านผบ.ตร.เองว่าผลการตรวจดีเอ็นเอนะครับ ตรงกันเฉพาะผู้ฝ่ายแม่เท่านั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องฝากถึงทุกคนที่ดูข่าวนะครับ ก็คือใครที่บอกว่าลุงเป็นผู้ต้องสงสัยท่านผบ.ตร.ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยแสดงว่าทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมด
ก็อย่างที่บอกไงคะ เห็นไหมคะ ก็เขาก็แถลงว่าเขาไม่ได้สงสัยใคร แต่ลุงก็มาตีกินอีกใช่ไหมลุงก็มาดิ้นอีกบอกว่าอย่างที่บอกว่าตลอบอกว่าลุงไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัย คือเหมือนว่าไม่เข้าใจอะไรเลยหรือร้อนตัวแบบว่าก็มาบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วก็มาพูดคล้ายๆว่าขนทุกอย่างที่เจอเป็นขนฝั่งแม่ซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้ว เหมือนว่าตัวเองรอดแล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะคะ
ท่านผบ.ตร.ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยแสดงว่าทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดครับ
สบายใจไหมคะวันนี้
ก็สบายใจครับถ้าดีเอ็นเอทุกอย่างมันไป อยู่ฝั่งแม่ฝั่งผู้หญิงนะครับก็ผมก็จะพยายามหาหลักฐานนี้เพื่อที่จะเชื่อมโยงหาคนร้ายต่อไปครับ
กังวลเรื่องเดียวคือเรื่องเวลา
ก็ถ้าเป็นเวลาที่ท่านยืนยันท่านยืนยันได้ยังไงว่า คอมพิวเตอร์ที่น้องเปิดอยู่นั่นน่ะน้องดูตลอดเวลาหรือไม่ ครับ
แล้วก็ที่ยังคาใจหรือว่ายังสงสัยก็ยังสงสัยเรื่องไทม์ไลน์เพราะตัวเองตอบไม่ได้ไง ก็ยังไปสงสัยตำรวจอีกแบบว่ากังวลกับช่วงเวลาอะไรแบบนี้คือท่านยืนยันได้ยังไงท่านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วมึงอยู่ในเหตุการณ์หรือไงล่ะ กูก็งงมากเลยนะคะ ซึ่งอะไรเป็นอะไรกับตรงนี้ตัวเองตอบไม่ได้ แล้วก็เหมือนโยนไปที่พี่สาวน้องแบบรู้ได้ยังไงว่าท่านเอาเวลาตรงนี้ทำไมเอาเวลาตรงนี้มายืนยัน น้องอยู่ตรงนั้นคอมพิวเตอร์เปิดอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ก็ถ้าเป็นเวลาที่ท่านยืนยันท่านยืนยันได้ยังไงว่า คอมพิวเตอร์ที่น้องเปิดอยู่นั่นน่ะน้องดูตลอดเวลาหรือไม่
สอบปากคำคนเป็นร้อยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเหลือคนที่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้กี่คน ตำรวจมีข้อสงสัยในใจอยู่ไหมมีเยอะด้วย มีสงสัยใครเป็นพิเศษไหมมี พูดได้ไหมไม่ได้ มีกระแสต่างๆที่ถูก จะสร้างขึ้นโดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือถูกใครสร้างก็สุดแท้แต่ว่ามีผลไหมกับการทำงานไม่ได้กดดันเจ้าหน้าที่แต่ทำให้งานเรายาก ทำให้งานเรายาก แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะเลิกผมบอกแล้วว่าเราไม่เลิก
พลาดนะสำหรับคนร้ายตามคาดการณ์ของตำรวจ
คงไม่ตอบคำถามนี้นะครับเอาเป็นว่าเขาจะจงใจไม่จงใจก็ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้ กระแสเกิดตรงไหนก็ต้องไปแก้ตรงนั้นไม่ได้กลัวกระแสแต่ผมเรียนว่าการทำงานเนี่ยเราต้องการให้ประชาชนเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าถ้าเราจับแล้วเนี่ย ต้องฟ้องศาลได้ เราต้องมีโอกาสที่ศาลจะลงโทษได้ เราไม่ได้คิดแค่ว่าพอมีหลักฐานแค่พอจับ ถ้ามีคิดว่าหลักฐานแค่พอจับกุมเนี่ยเราทำไปแล้ว แต่เราดูถึงการต่อสู้ในชั้นศาล เพราะว่าก็จะต้องมีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาอีกเต็มไปหมด นะครับก็ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นะครับขอให้ท่าน นอนเครียดต่อไป นะครับเพราะเรายังไม่เลิก
ผบ.ตร.เมื่อวานใช่ไหมครับว่า กรณีที่ คนที่ทำผิดคุณนอนไม่หลับใช่ไหมครับผมก็เชื่ออย่างนั้นครับว่าถ้าคนที่ทำผิดถ้าเขารู้ตัวนะครับถ้าเขารู้ตัวว่าเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่าเป็นใครผมก็เชื่อว่าหนึ่งในนั้น สิ่งที่มันเปลี่ยนก็คือการนอนไม่หลับน่าจะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นครับ
รู้สึกตื่นเต้นไหมคะหรือกังวลใจหรือดีใจที่อีกไม่นาน
ผมดีใจครับ
อาจจะมีเฉลยคนที่ก่อเหตุ
ผมดีใจครับเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะเป็นผู้ใหญ่ ที่ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับอันนี้ผมไม่เอ่ยว่าเป็นใครนะครับเราช่วยเหลือกันมาตลอดหาหลักฐานมาตลอดนะครับซึ่งผมเองก็อยากจะเห็นนะครับคนร้ายตัวจริงที่ทำกับหลานผมนะครับกระทำกับน้องชมพู่ซึ่งถ้าผบ.ตร.ท่านพูดแบบนี้ผมดีใจมากๆที่ท่านสามารถสาวไปถึงคนร้ายคนนั้นได้ครับ
อย่างที่บอกค่ะหลังจากรวบรวมพยานหลักฐานในคดีนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยได้มีการสอบสวนปากคำพยานที่เกี่ยวข้องโดยสัมภาษณ์บุคคลจำนวน 384 ปากและได้สอบปากคำเข้าสำนวนการสอบสวนจำนวน 120 ปากสอบปากคำพยานผู้เชี่ยวชาญนิติเวชพยานผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆไว้แล้ว 31 ปากรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งเป็นพยานวัตถุจากจุดเกิดเหตุที่น้องถูกนำตัวไปเส้นทางที่เชื่อว่าเป็นเส้นทางการก่อเหตุจำนวน 113 ชิ้นพยานวัตถุจากกลุ่มบุคคลต้องสงสัยจำนวน 166 ตัวอย่างและดำเนินการส่งตรวจพิสูจน์เทียบตลอดจนพยานหลักฐานเอกสารต่างๆนะคะ และพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องจากข้อมูลโซเชียลมีเดียนะคะข้อมูลการให้สัมภาษณ์ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุคคลต้องสงสัยทั้งช่วงก่อนเกิดเหตุและขณะเกิดเหตุ นำไปให้ผู้เชี่ยวชาญดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลและประเมินผลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เถียงต่อหน้าสื่อเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ดูข่าวเขาจะเชื่อว่าคนไหนพูดจริงคนไหนพูดเท็จคนไหนพยายามสร้างภาพ แจ้งเลยครับทางบ้านหลวงอะไรให้ดักมาเลยครับผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไหวตัวทัน
ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่
ต้องมีคนรับพามาครับ ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นพี่ มันมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งแต่เรายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า อาจจะบ้านเดียวกันคนใกล้ชิดน้องครับ เป็นคนบ้านเดียวกันครับ
เขาเป็นชายอายุประมาณ
น่าจะประมาณ30 กว่าครับ
ถ้าอยากปรักปรำก็รอผล DNA ออกก่อนเดี๋ยวค่อยพูด เพราะว่าต่างคนต่างฝ่ายต่างเสียหาย คนที่ถูกโดนกระทำก็คือเสียหาย ถ้าน้องเสียก็ไม่มีใครหรอกว่าไม่เสียใจ ก็ขอความเป็นธรรมจากสื่อแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดด้วย เพราะตรวจเยี่ยวเป็นสีม่วงค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเด็ก ชุดสอบสวนก็บอกอยู่ว่าเป็นแค่ยาเสพติดแต่เรื่อง
เข้าครับ ผมเข้าแน่นอนครับ ยืนยันครับ ยืนยันว่าผมบริสุทธิ์แน่นอน ผมไม่สามารถที่จะไปทำน้องได้ คนที่ทำกับชมพู่ถ้าเป็นคนใกล้ชิด อันนี้ถ้าเป็นคนใกล้ชิดนะครับ ผมว่าควรจะออกมาเปิดเผยตัวเองได้แล้วแหละ
สองคนที่เห็นว่าลุงพล
ออกมาจากตรงนั้น
เดินสวนออกมาในห่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปตำรวจประติดประต่อนะฮะดังนั้นนี่คือเรื่องราวที่มีความสอดคล้องกันเพราะพยานเนี่ยค่อนข้างจะประจักษ์ชัด
เจอเขาเวลา 9:15 แกทำอะไรตอนนั้นกรีดยางอยู่ครับกรีดยางอยู่ผมก็ ไอ้ตำรวจถามผมก็อยากให้เขาเป็นพยานว่าเวลานั้นเราอยู่ด้วยกันเราก็อยู่ด้วยกัน จากนั้นผมก็ไปอาบน้ำก็ แล้วก็ไป นั่งไปนอนอยู่ใต้ถุนผมมั่นใจนะ
จะมีหมายออกมานะครับ
เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วสำหรับคนร้ายและคนที่ทำร้ายเรา แม่คนเมื่อกี้เข้ามาว่าเลยไม่นานนะคะคนเมื่อกี้เข้ามาว่าเลยเวลาอีกไม่นานจ้ามาสั่นป้าก็เลยจัดให้ค่ะใช่ค่ะกรรมการทำงานค่ะกรรมการทำงานกับคนที่ทำคนบริสุทธิ์ เขาบอกว่าทำไมเป็นผู้ร้ายให้มาอยู่สบายๆผู้ร้ายเพราะคุณยัดเยียดให้ไง หมาถ้ามันโดนรังแกบ่อยๆทุกคนจะมองว่าเป็นหมานะเป็นสัตว์สังคมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเวลามันจนต่อแล้วมันไม่ทำอะไรผิดเนี่ยนะมันก็สู้หลังชนฝาเหมือนกันเนาะ ถึงเป็นญาติเราก็จะไม่ละเว้นเหมือนกัน
เราจะตั้งข้อหาใครก็ตามพยานหลักฐานเท่านั้น ตอนนี้พยานหลักฐานมี แล้วก็ไปขอหมายเท่าที่มีก็ได้ข้อหานี้มา เราก็มั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะเราก็ทำไปตามกฎหมายตามพยานหลักฐานเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เราก็มีมากถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็อยากให้มีแต่มันทำมาก็เป็นอย่างนี้ผมถึงบอกว่าเราทำตามพยานหลักฐานเราไม่ได้ทำตามใจใครส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เอาที่สบายใจ
30 กว่าปีทำให้ผมเห็นว่า คุก มีไว้ขังคนจนและโง่ ขังคนซื่อคนโซไร้สิทธิ์เสียง
รายละเอียดก็คงมาแฉกันไม่ได้นะครับก็ว่ากันไป คือถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้
ถูกใส่ความยำย่ำทำลำเอียง ขังเองเบียดไม่เที่ยงไม่เป็นธรรม
ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เอาที่
มันเหมือนกับว่าบ้านของเรานี่มันเกิดอะไรขึ้น ได้แต่คิดในใจว่า ตะพลนะตะพล ไม่รู้ทำไมป้าแตนคิดอย่างนี้คิดว่าตะพลนะตะพลเนี่ย